ขาหมูอุ้ย ไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปมา กำลังจะยิงลูกปืนเลยอ่ะ
อะไร
เราจะยิง
นี่ตรงไหนลูกกระสุนบ่
กระสุนปืนเอาไว้ยิงน้องหมา
พนักงานดื้อบ่
ดื้อไง นี่ไง
อะไรปืน
กระสุนปืนไง
อันนี้เป็นปืนจริงไหม
ปืนจริง
อันนี้เป็นปืนจริงป่ะ
อันนี้ไม่ใช่ปืนนะนี่นะเป็นหนังกระติก
เป็นนาสติกเหรอ
อ่าเอาไว้ยิงบอลอไงเวลาเวลา
ใส่ใส่ลูก
เวลาคนดื้อเราก็ใส่ลูกยิงเลยปองแม่อะไรอย่างนี้เลย
ได้ ได้ซื้อขนมได้ไหมไม่ดื้อว่ะ
โอ้ ได้สิ นี่ใส่ลูกปืนนี้
ใส่ลูกปืน
นี่ไง
จะจะยิงทิ้งเลย
ยิงยิงใส่ยิง
นาสติกล่ะ
ยิงยิงพุงแตกพาดอเลย
พาดอ
เออ อ่ะอยากได้ไหม
อ่ะ
ไม่ได้สิ เดี๋ยวไปยิงเขา
เดี๋ยวน้องงานมียิงข้าวเหรอ
เออใช่ยิงเอาไว้ยิงเอาหงายคนเดียวพอ
เขาได้
ได้ไหม
อืม
ไม่ได้เหรอ
เอา
ทำไมอะมอรอเหรอ
ใช่
โอ้จะไม่ให้ทำมังปูเป้ง
เอ้ย โอ้ย
เกือบแล้วแสง
เกือบโดนยิง
ใช่หยุมหยุม
หยมหยม
ชื่ออะไรนะ
ขนมห้าหนมห้าบาท
หมดแล้วนี่ตังค์หมดแล้วนี่นะ
ไม่จะเหลือสี่บาท
วันทำไมปิดจมูกเราวันนี้น่ะ
ฮะ
ทำไมปิดจมูกล่ะ
ช่วงนี้โควิดเยอะไง
ผู้เยอะจะเหรอให้บอก
โควิดเยอะ
ให้บอกล่ะ สุรงานเหรอ
สุรยาไง
สุรงานนะ
ฮะ
กินนกดีกว่าไปกินนกกินนก
ยินนก
กินไหม
ยินนกกิน
เอาไปทอดไง
เอาไปทอด
ใช่ใช่ กินไหม
หืม
กินนกทอดไหม ทอดนกนะ อ่ะ เห็นนกยังนกอยู่ไหน
กินขนมเหรอ แต่ข้าก็ที่แดง
กิน กินไหมล่ะ
หืม
กินไหมขนม
อืม
เนี่ย กินไหมนกนกกินไหม
นกกิน ก็มึงจอนดูนะ
เอา ก็มึง ให้ซิมให้ซิมไง
ไม่ใช่ อ่ะอ่ะ ให้ชิมไงให้ชิมไง
อร่อยไหม
อืม
เอาไป กินกับข้าวไง
อืม
กินกับข้าว
อร่อยไหม
อ่า
อืม
โควิดเยอะป่ะ
อืม
ใครบอกอ่ะงานเหรอ
อืม
งานบอกป่ะ
อืม
ฮะ
หึ
เมื่อจะไปตัดผมนี่ล่ะ
เดี๋ยวไปหนึ่งไง
เดี๋ยวมาใหม่เด้อ
อืม
รู้จักไหม
รู้จักไง
ใช่
พี่นนท์แหละ